ทำไมเมืองลับแลจึงถูกขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแม่ม่าย ในอดีต เมืองลับแลถูกขนานนามว่าเป็นเมืองแม่ม่าย เขตห้ามพูดโกหก เมืองแห่งหญิงสาวที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างลับๆ และซ่อนตัวจากโลกภายนอก มีเรื่องเล่าขานกันว่า หากใครก็ตามที่เข้ามาในเมืองนี้แล้ว ไม่ทำตามสัญญาของหญิงสาวในเมือง จะถูกขับไล่ออกจากเมือง และไม่มีวันได้กลับเข้ามาในเมืองลับแลอีก คำสัญญานั้นก็คือ
เราถ่ายตอนมันมา ตามมันตามมันตาม มันเท่าไหร่
ห้ามพูดโกหกนั่นเองค่ะ แต่มันจะจริงอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่า วันนี้เราจะมาพาทุกคนมาไขข้อสงสัย ไปพร้อมกับเดินทางเข้าสู่ดินแดนลับแลที่พิพิธภัณฑ์เมืองลับแลกันค่ะ เริ่มต้นกันด้วยที่แรกนะคะ ที่นี่ก็คือซุ้มประตูเมืองลับแล เป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่สวยงามของเมืองลับแล แถมยังสามารถถ่ายรูปสวยๆจากข้างบนได้ด้วย ถัดมากันติดๆ อย่างประติมากรรมรูปปั้นเมืองแม่ม่าย ซึ่งสร้างมาจากตำนานเมืองลับแลที่โด่งดังนั่นเองค่ะ ถัดกันมาไม่นานที่ถ้ำจำลองตำนานเมืองลับแล ที่นี่จะมีไว้ให้เราได้ชื่นชมความงาม พร้อมกับที่ในถ้ำนั้นนะคะ จะมีการบอกเล่าตำนานของเรื่องราวของเมืองลับแลไว้ในนี้ด้วยค่ะ ซึ่งนอกจากเราจะได้เรียนรู้ตำนานของเมืองแล้วเนี่ย เรายังสามารถเรียนรู้วัฒนธรรม อาหารการกินและประเพณีของเมืองลับแลได้จากเรือน พระศรีพนมมาศและเรือนลับแลค่ะ
เราจะได้เห็นชัดเลยนะคะว่าคนลับแลเนี่ยเขาจะมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเองตั้งแต่ค้างบูยา ไม่ก็การหุ้มผ้าหรือว่าการตั้งไข่นะคะ ซึ่งนอกจากวัฒนธรรมแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของอาหารการกินที่เป็น signature ของอำเภอลับแลด้วย เช่นพวกข้าวมันผักหรือว่าส่วนในเรื่องของการแต่งกายเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นพวกผ้าซิ่นตีนจกไม่ก็เสื้อแขนยาว ทีนี้เรื่องตำนานของเมืองลับแลที่เขาว่ากันว่ามีแต่ผู้หญิงเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีรากฐานมาจากการที่ชาวลับแล ส่วนใหญ่เขามีพื้นที่การเกษตรอยู่บนภูเขา ซึ่งจะปลูกจำพวกที่เป็นทุเรียนลังสาดลองกองเป็นต้นนะคะ พวกผู้ชายเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปดูแลสวนของเขาอยู่บนภูเขาในขณะที่เขาเนี่ยนะคะ ปล่อยให้ภรรยาและลูกๆเนี่ยดูแลกันเองที่บ้าน พอเมื่อคนต่างถิ่นเนี่ยเข้ามาเห็นในเมืองลับแลซึ่งเห็นแต่ผู้หญิงแล้วเนี่ยจึงทำให้พวกเขานะคะอุทานกันไปตามๆกันว่าเมืองแม่ม่ายนั่นเองค่ะ